ในคืนวันพระที่เงียบสงบในหมู่บ้านเล็กหนึ่งทุกคนกำลังพักผ่อน หลังจากการจัดงานเผาศพผีตายท้องกลมที่เสร็จสิ้น ไปเรียบร้อยบ้านเมืองนี้ เป็นที่รู้จักกันด้วยความสงบสุขและร่มรื่นในช่วงเวลาปกติ แต่ในคืนนี้เหตุการณ์ลึกลับกำลังจะเกิดขึ้น เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนเสียงหมาหอน และเห่าระหว่างทางมืดอาจได้ยินไปทั่วหมู่บ้านคนที่ยังไม่ได้กลับบ้านจากงานเผาศพเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างไม่ปกติเสียงหมาที่หอนเป็นความหวาดกลัวของทุกคนในหมู่บ้านมีคนที่เคยเห็นหมาไปตามคันนอนที่บ้านของผู้เสียชีวิต และเห็นเงาของสิ่งประหลาดต่างๆ ในที่สุดเสียงหมาหอนก็เยือกเย็นไปได้ และมีคนบางคนที่กล้ามองไปทางคันนอนของผู้เสียชีวิต พวกเขาได้เห็นแสงสว่างมองเห็นคริสตัลแว่นที่วางอยู่ในที่ที่ผู้เสียชีวิตเคยหลับหลงคริสตัลนี้ ได้รับแสงจากดวงจันทร์ และแสงจากเผ่าพันธุ์ทางวิทยาศาสตร์ทำให้ดูเหมือนว่ามีพลังวิเศษ สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มปรากฏขึ้น ในหมู่บ้านมีคนที่เห็นเงาของผีหลอนเดินอยู่ในคืนที่มืดมิดมีเสียงกรีดร้อง และร้องไห้จากที่ที่ไม่รู้จักบางคนที่กล้ามองไปทางคันนอนของผู้เสียชีวิตก็เห็นภาพของผีหลอนที่น่าสยดสยองประชาชนในหมู่บ้านเริ่มหวาดกลัว และเริ่มตกใจทุกครั้งที่คืนวันพระมืดมิด ชาวบ้านทุกคนเริ่มหันไปหาหลักฐาน หรือคำตอบในการแก้ไขปัญหามีบางคนที่ตัดสินใจทำการวิจัยว่าทำไมเสียงหมาหอน และเห่าถึงมีอย่างงอนี้ มีการค้นพบว่าคริสตัลแว่นที่วางไว้ที่คันนอนของผู้เสียชีวิตมีพลังวิเศษที่สามารถเปิดประตูสู่โลกของวิญญาณ และผีคนที่เห็นภาพของผีหลอนกลับมีความสัมพันธ์กับคริสตัลแว่นนี้ หมู่บ้านก็ต้องจัดการกับสถานการณ์ที่ทวีคูณขึ้นคนบางคนตัดสินใจทิ้งบ้านหลบหนีแต่ก็มีบางคนที่ตัดสินใจต่อสู้กับผีหลอน และวิญญาณที่ปลุกปลิ้นขึ้นมาสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน ก็เริ่มเปลี่ยนไปจนกระทั่งมีผู้คนกลับมาพักผ่อนที่บ้านเก่า แม้ว่าความเห็นเชื่อในวิญญาณ และผีหลอนจะยังคงอยู่ในหมู่บ้าน แต่ตอนนั้นความสงบสุขก็กลับมาอีกครั้งส่วนใหญ่คนในหมู่บ้าน จะถือว่ามีบางสิ่งที่ควรปกปิดไว้จากคนอื่น